กระแสการยุบสภากำลังเกิดขึ้นทำให้นักการเมืองตอนนี้แต่ละพรรคการเมืองมีการเตรียมพร้อมลงพื้นที่มีการตั้งสาขาเพิ่มเติม นะวางตัวผู้สมัคร กำหนดคนเพื่อที่จะหวังว่ามีการยุบสภาอย่างกระทันหันนะครับเพราะ จะเกิดคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญหรือว่าศาลอะไรใดก็แล้วแต่ นะครับจะส่งผลรัฐบาลนี้ล่มแน่นอนนั่น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะมาเรื่องของกระแสการยุบสภาหึงเลยทีเดียวฮะหลายพรรคการเมืองกำลังเตรียมพร้อมที่จะมีการเลือกตั้ง
เอ้พี่น้อง เบอร์เบอร์เบอร์หนึ่งใช่ไหมคู่แข่ง เบอร์หนึ่งนี่เขาลงรูปคู่ใช่ไหม รูปคู่หัวหน้าพรรค บางบางรูปก็ลงคู่กับหัวกับพิธา พิธานี่อุตส่าห์บินจากอเมริกามานะ เพราะกลัวแพ้ ก็มาแล้ว
ไม่รู้จะบอกว่าอะไรว่าเกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงหรือเปล่าพี่น้อง เสียดายมากที่สุดเลย ตอนที่เป็นสามร้อยสิบสองเสียงอยู่ด้วยกันนั่นคือโอกาสที่ประชาชนเขาแยกกองมาให้แล้ว กองฝั่งลุงไม่มีเรากับฝั่งเราไม่มีลุง เป็นโอกาสที่ถ้าเราร่วมมือกันเมื่อไหร่ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม กลับทิ้งโอกาสนั้นแล้วมาบอกว่าคุณธนาธร อย่าไปแก้โครงสร้างอะไรมากนัก อ้าวอยากจะกระจายอำนาจไม่อยากแก้โครงสร้าง อ้าวอยากจะทลายทุนผูกขาดไม่อยากจะแก้โครงสร้างอ้าวไม่อยากจะให้มีปฏิวัติอยากจะให้รัฐบาลพลเรือนอยู่ทหารอ้าวไม่อยากแก้โครงสร้างแล้วจะแก้ยังไงล่ะก็ปะผูกันไปเรื่อยๆ พอทำไม่ได้ก็ฟอกขาวบอกว่ามันเป็นเพราะว่าบอกคุณธนาธรไปแล้วว่ามันแก้ไขอะไรไม่ได้ อย่าไปแก้โครงสร้างมันมากพอพูดอย่างนั้นผมนึกถึงตอนทำท่าดีลลักดีลลับกับหัวหน้าชลน่านเลย ตอนนั้นมีรูปออกมา ดีลลับลังกาวี ผมก็ไม่เคยเชื่อฟังแต่ยังไม่เชื่อ ตอนนั้นยังอยู่ด้วยกันทำท่าเป็นข้าวต้มมัดเป็นดีลรักอยู่เลย แล้วพอมาตอนนั้นเอาเรื่องอื่นเรื่องนู้นนโยบายนั้นนโยบายนี้มาเป็นข้ออ้าง พลิกออกมาเป็นอีกอย่างหนึ่ง ไม่ได้ต้องการที่จะมาสาดโคลนว่ากันไปว่ากันมาอย่างเดียว ผมก็ไม่ต่างจากคุณทักษิณที่มีอีลากับเขาเหมือนกัน คุณทักษิณรักคุณอุ้งอิงยังไงผมก็รักพี่พิมพ์อย่างนั้นก็อยากจะ พอมันมีเวลาจากการงานก็กลับมาหาลูกบ้างมันจะไปกลัวแพ้อะไร มันจะไปกลัวแพ้ได้ยังไงแพ้มาตั้งเยอะแล้ว แต่ชนะมาก็เยอะเหมือนกันนะ ได้ข่าวว่าอุดรเขตหนึ่งนี่ก็ชนะมา บ้านเกิดคุณทักษิณก็ชนะมา บ้านจันทร์สองล่าเขตนั้นผมก็ชนะมา ปะโถ
นักวิเคราะห์ต่างๆนะก็กำลังมองว่ารัฐบาลของอุ๊งอิ๊งกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบาก ทักษิณชินวัตรก็อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก คดีต่างๆที่รุมเร้า นะครับจนไปไม่เป็นทำอะไรก็ผิดไปหมดเนี่ย ปรากฏว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหลังจากที่มีการแจกเงินมา หนึ่งหมื่น บาทนะครับซึ่งแน่นอนฮะผิดทั้งพรบวินัยการเงินการคลังผิดทั้งรัฐธรรมนูญ ผิดทั้งจริยธรรมรัฐบาลก็เดินหน้าจะแจกต่อฮะหลังจากที่ทักษิณชินวัตรออกมาประกาศที่จังหวัดอุดรธานี ว่าจะแจกเงินอีกสองรอบนะครับจะเป็นเงินสดให้กับคนอายุห้าสิบปีขึ้นไป นะครับและอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นเงินดิจิตอลในเดือนมีนาคม นะครับขณะเดียวกันนะฮะเรื่องของชั้นสิบสี่ตอนนี้คณะกรรมการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับก็เตรียมจะสรุปสำนวนถึงแม้ว่าจะไม่มีเวชระเบียนก็ตาม นะครับปปชยังคงไม่ระบุเวลาที่ชัดเจนว่าจะมีการชี้มูลความผิดเมื่อไหร่ แต่หลักฐานนี้ปปชดำเนินการรับเรื่องมาเกือบ สองปีแล้วนะครับ ยังคงไม่มีความคืบหน้าชัดเจนและตอนนี้ก็มีรายงานว่าใกล้เข้ามาละใกล้เข้ามาละใกล้เข้ามาละ นะครับมันก็ใกล้เข้ามาจริงๆไงมันเกือบจะจบแล้วสำหรับเกมนี้นะครับเรื่องครอบงำทางการเมืองนะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งเริ่มเข้าสู่กระบวนการสอบสวนและให้เวลาถึงวันที่สามสิบ พฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับให้พรรคเพื่อไทยและพรรคอื่นๆทำการชี้แจงกรณีถูกทักษิณชินวัตรทำการครอบงำการออกมาเคลื่อนไหวของทักษิณชินวัตรคงเป็นคำตอบชัดเจนว่าเขาทำการครอบงำหรือไม่ พอจากเหตุการณ์ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นครอบงำทางการเมืองเรื่องของชั้นยี่สิบสี่ล้มล้างการปกครองเนี่ย นักวิเคราะห์ต่างมองเหมือนกันว่าไม่รอดแน่นอน นะครับซึ่งก่อนหน้านั้นตั้งแต่อุ๊งอิ๊งเข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีฮะก่อนดำรงตำแหน่งด้วยซ้ำไปนะพอมีข่าวว่าจะมาทุกคนก็บอกไม่รอดเรียบร้อยโรงเรียนจีนติดกับดักติดค่ายกล นะครับตอนนี้ สิ่งที่เรียนไว้ตั้งแต่ต้นคือจากนี้ไปจะเข้าสู่กระแสข่าวที่เรียกว่ายุบสภาผู้แทนราษฎร สิ่งที่เราเห็นตอนนี้คืออะไรโหก้าวไกล ลุกฮือโจมตี พรรคเพื่อไทยอย่างเต็มรูปแบบเพราะมั่นใจว่าจะเกิดการยุบสภาหรือการยึดอำนาจขึ้นมานะครับถ้ามีการยุบสภาขึ้นมาสิ่งที่เกิดขึ้น ก้าวไกลนะก็ถูกยุบไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นพรรคประชาชนคือพรรคส้มเนี่ย จะเจริญเติบโตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งพรรคประชาชนก็จะมีความเข้มแข็งพิธาหัวหน้าพรรค ก้าวไกลนะฮะก็ปราศัยโจมตีไม่กลัวทักษิณ นะฮะพร้อมจะสู้กับทักษิณ ในขณะที่ก่อนหน้านั้นทักษิณก็บอกว่าเนี่ยนะฮะ พรรคส้มกำลังจะแพ้แล้ว นะฮะในการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีก็เลยส่งพิธาเดินทางมาจากต่างประเทศเพื่อทำการสู้ครั้งนี้พิธาก็ประกาศพร้อมจะสู้ นะฮะส้มกับแดงจึงมากลับมาฟัดกันอีกรอบเพราะ พรรคส้มพรรคเด็กนะเข้าใจว่าจะมีการเลือกตั้งและเข้าใจอย่างมากว่าถ้ามีการเลือกตั้งรอบนี้ เขาจะได้ยิ่งกว่าแลนสไลด์ถล่มทลายในขณะที่ทักษิณก็มั่นใจ นะครับว่าเขาจะชนะการเลือกตั้งได้ถึงสองร้อยเสียงส้มกับแดงยังจัดหนักกันอย่างเต็มรูปแบบ นะครับอย่างที่เราเห็นนะที่จังหวัดอุดรธานีแต่ขณะเดียวกันกระแสการยุบสภากำลังเกิดขึ้นทำให้นักการเมืองตอนนี้แต่ละพรรคการเมืองมีการเตรียมพร้อมลงพื้นที่มีการตั้งสาขาเพิ่มเติม นะวางตัวผู้สมัคร กำหนดคนเพื่อที่จะหวังว่ามีการยุบสภาอย่างกระทันหันนะครับเพราะ จะเกิดคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญหรือว่าศาลใดๆก็แล้วแต่ นะครับจะส่งผลรัฐบาลนี้ล่มแน่นอนนั่นหมายความว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงตัวนายกรัฐมนตรีตามมา ในขณะเดียวกันก็มีการวิ่งเต้นนะครับที่จะ ให้ คนลูก ของเขาเนี่ยรอดพ้น วิ่งทั้งข้างนอกวิ่งทั้งข้างใน แต่จนถึงขณะนี้ยืนยันว่ายังไม่ประสบความสำเร็จแต่อย่างใด ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สักวันดอกรักจะบานในใจคนไทยทั้งพ้องบทเพลงที่เราร่วมร้องมันคงต้องมีความหมายไม่ได้มาต่อสู้หรือเรียกร้องสิ่งใดแค่เพียงหวังในใจอยากเห็นคนไทยรักกันจึงขอเป็นต้นกล้าบนพื้นดินแตกระแหงท่ามกลางความขัดแย้งจะขอเป็นผู้แบ่งปันเพื่อรักยังคงอยู่เราจึงมารวมกันมือจับมือประสานใจเกี่ยวร้อยดวงใจจะหักขานบทเพลงเพื่อความหวังปลุกพลังที่ยังถูกซ่อนไว้ความหวังครั้งนี้ดังลมหายใจของคนไทยผู้มีหัวใจรักแผ่นดินจนกว่าดอกรักจะบานไม่ว่านานแค่ไหนศรัทธาที่อยู่ในใจต้องไม่มีวันสูญสิ้นหัวใจต้องไร้เส้นแบ่งความหวาดระแวงต้องโบยบินเสียงแห่งความหวังต้องได้ยินทั่วทั้งใต้ฟ้าแผ่นดินไทย บทเพลงเพื่อความหวัง ปลุกพลัง ที่ยังถูกซ่อนไว้ ความหวัง คำนี้ดังลมหายใจ ของคนไทย ผู้มีหัวใจรักแผ่นดิน จนกว่าดอกรักจะบาน ไม่ว่านานแค่ไหน ศรัทธาที่อยู่ในใจ ต้องไม่มีวันสูญสิ้นหัวใจต้องไร้เส้นแบ่ง ความหวาดระแวงต้องโบยบินเสียงแห่งความหวังต้องได้ยินทั่วทั้งใต้ฟ้าแผ่นดินไทย